ครับวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2564
อะไรนะป้า
สนามหลวง 2 เปิดแล้ว เปิดนานแล้วแหละ มาซื้อต้นไม้ได้ครับ ซื้อปงซื้อปลา ซื้อขนมของกินจิปาถะเยอะแยะมากมาย
นี่ไงซื้อกล้วยด่าง
ไม่ใช่กล้วย
รักษา
ใช่หรอ มะพร้าวแคระ มีต้นไม้มากมาย เยอะยาว ต้นประยง ลองดมดิ ว้าวเครื่องมือไง กระถางต้นไม้ เมล็ดพันธุ์พืช เครื่องมือการเกษตร ปุ๋ยดิน เปิดปกติแล้ว เดินเหนื่อยละ เหงื่อแตก ผ้าม่านด้วย สวยจัง ใช่ดิ นี่เป็นโซนปลานะครับ ปลาปล่อย
เขาปิด
นี่แม่หนอน ดูดิ
จิ้งหรีด
แม่ดู
เฮ้ยแม่มีแผงไข่เยอะเลย
เนี่ยแม่ดูหนอน
จิ้งหรีด
เนี่ยเห็นหนอนปะเนี่ย <laughs> ว้าว อู้ ยิ่งใหญ่อลัง ร้อยกลับบ้านครับ ได้ตู้ปลา กับสวิง บ๊ายบาย สวัสดีครับ